สวัสดีครับ ผมนายเพชรแท้ สาคะรินทร์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปที่มีชื่อว่า TinkerCAD นะครับ เป็นแอป การทำงานนะครับ หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ สาม ดี นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปทุกคนดูนะครับ เว็บไซต์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ การปั้นรูปร่างนะครับ สาม ดี แล้วเราจะสามารถเอาอะไรมาปั้นได้บ้าง อย่างเช่นผมอยากจะเอาปั้นในนี้นะครับ ให้มันเป็นตึกเราก็สามารถกดตรงนี้ครับ เอ่อ เนี่ย ให้มันยืดสูงหดได้นะครับ หลักการคล้ายๆการสร้างรูปร่างนะครับ โอเค ต่อไปครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็จะเป็นการต่อวงจรนะครับ ว่าการต่อวงจรเนี่ยมันทำงานยังไง ใช้งานยังไง อ่ะ มาดูกันครับ การต่อวงจรนะครับ พอเราเข้ามานะครับ หรือว่าแผงวงจรอะไรพวกนี้ เราก็จะเป็นเบสิกครับ ก็คือพวกพื้นฐานก่อนนะครับ ให้เรารู้ว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออครับ ก็คือรวมทุกอย่างหมดเลยนะครับ มีให้เราลองใช้ได้ทุกอย่างจริง ว่าเราอยากจะทำเป็นอะไรอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ที่เหลือก็อยากให้ทุกคนไปศึกษากันเองนะครับ นะ นี่ครับ มีประมาณนี้ Arduino ก็มีนะครับ แล้วก็ Microbit ก็มี โอเคครับผมก็จบแล้วครับสำหรับการนำเสนอ เออไม่ใช่สิครับ การบอกครับว่าแผงวงจรมีอะไรบ้างเอาไปครับ เป็นตัว Code Block ครับ Code Block ตัวนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนเราเขียน Scratch เลย นะครับ แต่แค่ว่าจะเพิ่มจากชาร์ตก็คือ อ่า ให้เป็นรูปร่าง นะครับ มีเช่นตั้งแต่ดาวครับ ดาวนะ มีเลยตั้งแต่ดาวเลยนะครับ แล้วก็มีนะครับ Control Modify Template ก็มีนะครับ อ่ะ มีเยอะแยะครับผมให้ทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับ TinkerCAD ครับผม เป็นแอปที่พกพาได้ไหม ผมว่ามันเป็นแอปที่โคตรดีเลยนะ เพราะว่ามันมีให้เราทำทำงานได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ เนี่ยเห็นว่านี่เขาทำใช่ไหม เนี่ยครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะให้อาหารปลา ทำโต๊ะทำงานนะครับ เนี่ยทำเป็นอะไรน่ารักๆได้ครับ เต็มไปหมดเลย ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการนำเสนอแอป ไม่ใช่แอปสิครับ เว็บไซต์ TinkerCAD นะครับ อย่าลืมลองไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ